สวัสดีค่ะบีเองนะคะ วันนี้นะคะบีก็จะพาทุกคนมาชมทริปยิ่งใหญ่ของ Madame Rose นะคะ เป็นทริปแรกของ Madame Rose เลยนะ ตั้งใจจัดมากๆเลยนะคะ บนเรือยอชนะคะ ก็ Madame Rose Exclusive Trip นะคะทริปนี้นะคะ พิเศษมากๆ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าบรรยากาศในงานเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ค่ะเดี๋ยวบีจะพาไปชมแขกในงานที่แต่งตัวมาสวยๆนะคะ ตามบีมาเลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้นะคะเรามาในคอนเซปต์ White and Blue นะคะ เดี๋ยวเราจะไล่ความสวยไปแต่ละคนแต่ละโต๊ะเลย
ค่ะพี่นกนะคะกรชนกนะคะ เป็นลูกค้าของ Madame Rose มาไม่ต่ำกว่า ห้า ปีแล้วนะคะ
โอ้ยเป็นลูกค้าแบบ วี วี ไอ พีเลยนะคะ
เย
น่ารัก้มาก และคุณคนนี้เป็นใครคะ
อ๋อ คุณพรณพัฒน์ค่ะ
คุณพรณพัฒน์เป็นใครคะ
อ๋อ เป็นเออเป็น Madame Rose นะคะ ตัวแม่ค่ะตัวแม่
ตัวแม่จัดเต็มมากวันนี้คือ
อ๋อ
วันนี้คือโพกหัวมาด้วยนะคะ
อ๋อค่ะนิดนึงค่ะสวยเก๋ค่ะจัดเต็มค่ะอ๋อธรรมดาโลกไม่จำนะคะ
จัดเต็มมาก เรามาดูสาวๆโต๊ะนี้กันบ้างนะคะ แต่งตัวสวยงามฟรุ้งฟริ้งมากๆเลยนะคะ สาวๆจากพัทยาใช่ไหมคะโต๊ะนี้ ใช่ค่ะ ใช่แล้วนะคะ สนุกไหมคะวันนี้แต่งตัวรู้สึกสวยผิดปกติไหมคะ
สวยเปลี่ยน
ตัวเองมาเลยค่ะ สวยเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ดูแพงเลยค่ะ
นี่ดูแพงมากนะคะ ไปค่ะ อันนี้นะคะก็คือเราจะพามาดูนางงามนะคะ ใครที่ติดตามอยู่นะคะ ว่าจะมีใครมาบ้างทริปนี้นะคะ ดูเลยน้องกำลังโพสท่าอยู่เลยค่ะ สวยมาก ไปดูกันเลย นี่แต่งตัวสวยงามกันมาเลยนะคะทั้งแม่นกทั้งป้าเกต
ชอบมากค่ะ ชอบดีไซน์ Madame Rose ค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนบุคลิกจากคุณเป็นคนใหม่ทันที
ใช่ไหมคะวันนี้ ใช่ไหมคะ
หลายคนจำไม่ได้เลยนะคะ
สวยขึ้นค่ะ จากสวยอยู่แล้วก็สวยเข้าไปอีกใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ Madame Rose นะคะ วันนี้นะคะ
ค่ะ ขอให้สนุกนะคะทริปนี้ตามสบายเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ถ่ายรูปกันให้เมมเต็มไปเลย
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
โอเคค่ะ
ย
แม่คะวันนี้แต่งตัวสไตล์ Madame Rose ชอบไหมคะ
แต่งมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ
โอ้เป็นลูกค้าแบบสิบกว่าปีแล้วใช่ไหมคะ
แต่งตั้งแต่ ใช่อ่ะแต่งตั้งแต่รุ่นแม่ยันมารุ่นลูก ตั้งแต่รุ่นตาด้วยนะตั้งแต่รุ่นคุณตายังอยู่
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ ใช่ค่ะตั้งแต่รุ่นคุณตาใช่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่ซีอุตส่าห์มาใช่ถ่ายรูปให้แบบสนุกสนานนะคะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ ค่ะ
มีรูปอัปเดตโปรไฟล์ทุกวันกันไปเลยเนาะวันนี้
ได้ค่ะได้
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เจสสิก้ามลสอนเอริสันนะคะ รองมิสแกรนด์จังหวัดตรังค่ะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
โอ้ โหรองมิสแกรนด์ก็มานะคะงานนี้ขอบคุณมากนะคะอุตส่าห์มาร่วมงานต่อไปคุณแม่เชิญเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อชัชนาลีบุญนาคค่ะ
ค่ะคุณแม่ยุ้ยนะคะวันนี้แบบน่ารักฟรุ้งฟริ้งมากมีขนมาด้วยนะคะคุณแม่ชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะ
ชอบมากคุณแม่สวยมากนะคะต่อไปเลยค่ะท่านต่อไปค่ะ
ค่ะคุณนิชค่ะอินิสักค่ะ
คุณนิดนะคะคุณแม่นิดเป็นแม่ของน้องเจสสิก้านะคะ
นัดครับสวัสดีครับ
โอเคนะคะผู้ชายก็แนะนำตัวสั้นๆเท่ๆใช่ไหมพี่นัท <laughs> โอเคค่ะขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็ขอให้ถ่ายรูปเล่นให้สนุกนะคะแล้วก็รอดูกิจกรรมต่อไปของที่ร้านด้วยนะคะโอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านไวหวานจังหวัดตรังนะคะ ศูนย์ความงามครบวงจรนะคะ
ค่ะวันนี้มาไกลมากเลยบินมาเลยนะคะเนี่ย
บินตรงมาเพื่อ
น่ารักมากเลย
ใช่ค่ะ เพื่อ MadameRose
ขอบคุณมากนะคะน้ำหวานคนถัดมานะคะแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งค่ะ
พี่นกนะคะก่อนชนกหมู่บ้านโครงการหมู่บ้านทรัพย์ทวีทานนะคะ อยู่ที่พระนครศรีอยุธยานะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ
ใช่เลย ค่ะเย่คนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นแม่ของคุณนีน่า
ค่ะ
อ่าแล้วก็เป็นเพื่อนลูกกบ
ค่ะวันนี้มาสวยแบบปลื้มปริ่มเลยใช่ไหมคะคุณยาย
ค่ะรู้จัก ค่ะค่ะวันนี้อ่ะลูกกบแปลงโฉม สุดยอดค่ะ
<laughs> โอเคค่ะถัดมาค่ะคุณอะไรคะ
จ้าค่ะ พี่หม่องค่ะแฟนเพจ
พี่อะไรนะคะ
พี่หม่องค่ะ พี่หม่องพาชินีแห่ง
พี่หม่องอ่ะโอเค
เพจเพจแซ่บช้างฟ้านะคะ
ค่ะยินดีนะคะต่อไปคนนี้เลยค่ะโอ้โห
คนนี้เหรอคะ
คนนี้ใครคะเป็นใครคะ
พี่นกมนัชนกค่ะ เป็นนางแบบของ MadameRose ค่ะ
เย้น่ารักมากมากเลยนะคะ
ขาดไม่ได้เลยคนนี้ที่ขาดไม่ได้
ใช่แล้วเป็นสีสันของงานเลยนะคะตัวไหนค่ะ
ชื่อนีน่าค่ะ ธุรกิจเอ่อเสื้อผ้าและอสังหาริมทรัพย์นิดหน่อยค่ะ
สวยและรวยมากนะคะคนนี้
เป็นเป็นลูกค้าอยู่เกือบสามสิบปีแล้วนะมาดามโรสเนี่ย้เกือบสามสิบปีแล้วค่ะ
ใช่แล ว
สวยสวยสวยครบวงจรค่ะ ที่นี่สวยไม่ซ้ำใครค่ะ
ค่ะอ่าต่อมาค่ะปิดท้ายค่ะหล่อๆเลยค่ะโก
ครับ สวัสดีครับ แฟนคุณหวานนะครับ จากร้านไวหวานตรังนะครับ บินมางานนี้โดยเฉพาะเลยครับ
เย้โอเคขอบคุณทุกคนมากนะคะค่ะและนี่ก็เป็นกิจกรรมบางส่วนนะคะที่บีพาไปชมนะคะแล้วก็เป็นบรรยากาศบางส่วนนะคะเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปนะคะรอติดตามพบกับแฟชั่นโชว์บนเรือยอชนะคะที่ทุกคนตั้งตารอนะคะรอติดตามกันได้เลยค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Madame Rose Exclusive Trip นะคะ ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ ที่มาร่วมงานนี้นะคะ มาแต่งตัวสวยๆ มาเดินแฟชั่นโชว์ มาดูแฟชั่นโชว์กันนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย